วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
โอเค เรากลับมาที่บ้านแล้ว แล้วก็อันนี้นะผมก็ให้คนดูนะว่าตอนเรา test Model S อ่าอันนี้อ่ะมันเป็น Model S อ่า Performance Raven นะมันเป็นก่อน Plaid นะครับ ที่ผมนั่งนะเนี่ยมันเป็น generation ก่อน Plaid แล้วก็ผมก็อยากรู้มันเร็วแค่ไหน แล้วเนี่ยแล้วเราดูใน list นะ มันเร็วกว่า Turbo S นะ เร็วกว่า Porsche Taycan นะนะ โอ้โคตรไวเลยคันนี้อ่ะ สองจุดแปดห้า วินาทีอะ <laughs> ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เราเช็คนะ คันนี้นะมันใช้ Michelin Pilot Super Sport นะยางอะ Super Sport นี่นะมันเป็น generation ก่อน Pilot Sport โฟร์ เอ่อ ซี เอส นะ ซี เอส นี่มันจะมันจะเก็บเสียงได้ดีกว่านิดหน่อย มันจะมันจะขับสบายกว่านิดหน่อย แล้วมันจะมันจะเบรกกับมันจะมันมี performance ดีกว่า Super Sport นิดหน่อยนะ ก็เสียดายว่าคันนี้มันมียางที่มันไม่ได้แบบใหม่สุดที่มันไม่ได้แบบสุดยอดเลยนะ เพราะว่าผมเช็คดูนะตอนเราตอนเราเช็คเวลาที่มันใช้ตอนเราเบรกแล้วก็เทียบกับเวลาที่เราใช้ตอนเราเร่งอ่ะมันใกล้กันมากเลยนะ ก็แปลว่า limit มันอาจจะอยู่ที่ยาง ถ้าเรามียางที่มันดียิ่งดีกว่านี้อ่ะรถมันอาจจะเร่งยิ่งดีเร็วกว่านี้นะนะ แล้วก็อีกอย่างนะ ผมก็มีกระเป๋ากล้องตั้งหลายอัน แล้วก็มีสายชาร์จอะไรในรถนั่นนะมีอย่างอื่นในรถนั่นนะที่มันทำให้น้ำหนักขึ้นนะถ้าเราลองเอาออกสัก สิบถึงยี่สิบ กิโลนะ มันก็ยังจะช่วยให้รถมันมันเร่งยิ่งเร็วกว่านี้เลยนะเพราะแบบว่าผมไม่ได้แบบทำ perfect run นะนะ แต่ว่าก็ใกล้ perfect แล้วนะ แล้วก็ถ้าเราเทียบกับ Turbo S เนี่ยนะ Turbo S กับ Turbo นะ ผมมีโอกาส test ตอนเรามี Porsche event เราขับที่ race track ชื่อ ชื่อ Rudskogen ที่นอร์เวย์นะแล้วก็แปลว่า Porsche น่ะมันไม่ได้ชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนเราเร่ง แต่ว่าผมใช้ Drag เหมือนกันน่าจะได้จะได้ผลแบบจะได้เป๊ะเลยนะว่ามันเร็วแค่ไหน แต่ว่าแบตเตอรี่มันไม่อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อุณหภูมิของแบตเตอรี่มันก็อาจจะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาที่ผมเห็นในจอนะครับ ก็แปลว่าอุณหภูมิของแบตเตอรี่มันคงจะดีมาก แล้วก็อุณหภูมิของ ยางที่โพสมันก็โคตรดีเพราะเราได้ขับรอบหลายรอบแล้วนะ นอกจากว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้สูงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมก็ลองดูนะกับคันนี้นะครับกับ Model S นั่นนะผมลองดูว่า โอเคตอนตอนเราขับแบบตอนเราขับเป๊ะเลยมัน perfect นะนะ แบตเตอรี่ชาร์จถึงเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อุณหภูมิของแบตเตอรี่มันอยู่ที่ ห้าสิบ องศา ตอนเราเปิด Ludicrous Plus นะเราต้องรอตั้งนานนะนะมันอุ่นแบตเตอรี่แล้วก็ตอนอุณหภูมิของแบตเตอรี่มันถึง ห้าสิบ องศา จอมันจะเปลี่ยนมันก็จะเห็นอะไรที่มันลดๆนั่นนะ แต่ว่าครั้งนี้อ่ะผมก็ลอง รอให้แบตเตอรี่มันเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อุ่นแบตเตอรี่ถึงแค่ สี่สิบ องศา แล้วก็ดูว่ามันจะไปเร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็เนี่ย ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็น perfect run นะกับ Model S มันก็ยังเร็วกว่า Taycan ก็เป็นหนึ่งเอ้ยเป็น สาม วินาทีเป๊ะ แล้วก็ Taycan นี่เป็น สาม วินาทีกว่านิดหน่อยนั่นนะขนาดนี้นะนะ แล้วก็ผมก็ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันต่ำนะนะ ใครที่เขาจะเล่น drag race นะเขาคงจะชาร์จอย่างน้อยถึงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเขาจะเล่น แล้วเขาคงจะเอาของอะไรออกหน่อยนะ อาจจะไม่ได้เอาเบาะออก แต่ว่าอาอาจจะเอาสายชาร์จเอาอะไรแบบอ่า อะไรเนี่ย พรมอะไรออกที่มันมีน้ำหนักหน่อยให้มันเป็นแบบ เอาออกสัก ยี่สิบสามสิบ กิโลมันก็ยังช่วยแล้วนะ ก็แปลว่าถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็น perfect หรือว่าหรือว่าคิดอย่างนี้นะ ถ้าเราไปด้วยกันที่ race track วันนั้นอะกับ Model S กับ Porsche อ่า เราคงจะขับแล้วมันคงจะเร่งเร็วกว่า Porsche นะอ่าแล้วก็อย่าลืมนะว่าตอนผม test ตอนนี้นะอ่าตอนผม test ที่ชาร์จนะอ่าตอนผมชาร์จนะอ่ายางมันจะมันจะเย็นลงนะ เราต้องการให้ยางมันร้อนๆเลยแบบแบบ สี่สิบห้าสิบ องศา มันจะได้ stick มันจะได้เหนียว มันจะได้แบบ grip ดีที่สุด แต่ว่ามันมันปัญหาคือเราต้องจอดชาร์จ แล้วระหว่างเราจอดชาร์จ เอ่อแล้วก็อุ่นแบตเตอรี่ หรือว่าตอนเราจอดชาร์จนะ ยางมันจะมันจะเย็นลง แล้วก็ตอนเราเริ่มขับแล้วนะ ถ้าเราเริ่มขับแล้วก็พยายามจะเร่งหรือว่า ให้ยางอุ่น เปอร์เซ็นต์มันก็ตก <laughs> เพราะถ้าจะให้ดีอ่ะเราต้องทำอันนี้กลางวัน ผมทำกลางคืนที่ถนนสาธารณะ เพราะว่าผมอยากจะให้มันมันใกล้ real world ที่สุดนะครับ แต่ว่าปัญหาคือกลางคืนมันเย็นนะที่นอร์เวย์อ่ะถ้าเราทำกลางวันมันน่าจะดีกว่าตอนมันเป็นสัก ยี่สิบห้า องศาข้างนอก แต่ว่ามันจะมีรถเยอะ หรือว่าถ้าเราจะทำที่นี่เราจะทำที่มันเป็น race track โดยเฉพาะ drag race track อันนั้นอ่ะ ผมว่าเอ่อ Model S นี่นะมันจะเป็นยิ่งเร็วกว่านี้ โดยเฉพาะถ้าเรามียาง Pilot Sport โฟร์ เอส หรือว่า Michelin Cup สอง อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยสรุปแล้วนะ ผมได้ test ดูนะว่า Model S นี่นะ performance นะมันโคตรเร็ว มันเร็วกว่า Turbo S ที่ราคา สอง เท่า แล้วก็ทำไมผมไม่ได้ test Taycan นะตอนเหมือนกันนะ เพราะว่าผมได้ติดต่อ Porsche นะ ส่งอีเมลไปถามแล้วเขาก็ตอบแล้วนะว่าอ๋อโอเค ผมก็ต้องการยืม Porsche อยากจะขับ พัน กิโลเมตรอันนี้ตั้งหลายปีแล้วนะเนี่ย กี่ปีแล้วว่าสองสามปีก่อนแล้วมั้ง ผมถามเนี่ยนะแล้วก็เขาก็ตอบนะ ตอนแรกอ่ะ แล้วก็อยู่ดีๆก็หายไป แล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่สนใจ ก็ผมก็ว่า เออช่างมัน ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ไม่ได้โฆษณาฟรีจากช่องผม <laughs> ตอนนั้นนี่อาจจะไม่มีสองแสนเกือบสามแสน subscriber อาจจะเป็นแค่แสนกว่า subscriber แต่ว่า Porsche เหมือนกับว่าไม่ค่อยสนใจ ก็กลายเป็นอย่างนี้ ก็กลายเป็นเราไม่ได้ลองดูเพราะผมก็อยากจะลองนะชาร์จ Porsche ถึง เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้ launch control แล้วก็แบบลองดูว่ามันจะเร็วแค่ไหน มันจะสู้ Model S ได้ไหม แต่ว่าณวันนี้เราไม่มีโอกาส test ก็แปลว่า Official ที่ผมได้ลองในช่องนี้นะครับ Model S Performance Raven เร็วกว่า Turbo S นะ และอันนี้มันเป็นก่อน Plaid ออกมานะ เดี๋ยวต้อง Plaid ออกมาแล้วนะ เราก็จะได้เห็นว่า Plaid มันโคตรเร็วแค่ไหน จนถึงวันนั้นเนี่ยมันจะเป็น Game Over นะครับ แต่ว่าโอเคแต่ว่าอีกอย่างแล้วผมก็จะเช็คเบรกนะนะ เบรกอันนี้นี่ผิดหวังนิดหน่อย ผมหวังว่ามันจะเบรกเร็วกว่านี้นะว่ามันจะเบรกสั้นกว่านี้นะ แต่ว่ามันก็ยังยาวกว่า Model สาม แต่ว่า Model สาม มันมันเบากว่าตั้งเยอะนะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่า ยางมันบานมันก็ยังไม่ได้ช่วยแล้วก็เป็น Pilot นะไม่ใช่ เพราะว่า Model สาม มันมี Pilot Sport สี่ อ่ะแล้วก็โอ้อันนี้มี Pilot Sport สี่ เอส ด้วยอ่ะมันก็คงจะช่วยแล้วนะ แต่ว่าสังเกตไหมว่า บี เอ็ม ไอ เอ็กซ์ อ่ะ เอส ยู วี น้ำหนักมากกว่าด้วยนะ แต่ว่าเบรกดีกว่าเป็นไปได้ยังไงอ่ะ Bridgestone Alenza มันดีกว่า Michelin Pilot Sport เหรอผมคิดว่าไม่ใช่หรอก ผมคิดมันมันขึ้นอยู่กับว่ายางมันบานเนี่ย มันมี สองร้อยห้าสิบห้า ข้างหน้านะครับ มันคงจะช่วย แต่ว่าผมก็คิดว่าเบรกของ บี เอ็ม มันก็คงจะโคตรดีนะนะ แต่ว่ามัน จนสุดท้ายมันก็คงจะขึ้นอยู่กับยางด้วยอ่ะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะคือตอนผม test Raven ผมก็จอดชาร์จแล้วก็ เริ่มขับ เพราะฉะนั้นอ่ะอุณหภูมิของยางอ่ะมันคงไม่ได้สูงเท่า บี เอ็ม เพราะว่าสำหรับ บี เอ็ม นี่ผมไม่ได้จอดชาร์จ ผมขับจากบ้านเลยแล้วก็ขับตั้งไกล แล้วก็แปลว่าตอนผมเบรกนั่นน่ะ แบตเตอรี่มันก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็มันไม่เป็นไรหรอกกับ บี เอ็ม น่ะมันไม่ต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือน Tesla แต่ว่าเพราะฉะนั้นน่ะ ยาง Bridgestone นี่นะของ ไอ เอ็กซ์ นะมันร้อนกว่า เพราะฉะนั้นมันคงจะเบรกดีกว่า แต่ผมก็ได้ลองนะกับ Performance Raven ผมก็ลองอีกรอบหนึ่งลอง ลองเบรกตอนยางร้อน แต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่ช่วยหรอกก็เป็นอย่างเงี้ยก็กลายเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมว่าที่มันสำคัญนะตอน ตอนเราเร่งนะเราต้องการ ให้ยางข้างหลังมันใหญ่ เพราะว่ามอเตอร์ข้างหลังมันแรงสุด แล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับ น้ำหนักมันจะไป ไปข้างหลังตอนเราเร่ง แต่ว่าตอนเราเบรกนะน้ำหนักมันจะไปข้างหน้า เราต้องการยางข้างหน้าที่บานเหมือนเหมือนอันนี้อ่ะสองร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมันจะช่วยให้มันเบรกเร็วขึ้น ก็ประมาณนี้ก็แต่ว่าผมก็ว่ามันก็ดีนะมันก็โคตรดีเนี่ยผมก็ได้ทดลองทุกอย่างแล้วนะก็ตอนนี้ก็ต้องรอให้ Plaid มา คุณคิดยังไงอ่ะ ประทับใจไหมกับ Model S อ่ะ <laughs> แล้วก็ผมก็ได้ใช่ระหว่างนี้ผมก็ได้ขับ Taycan นะ วันหนึ่งก็ขับ Taycan test อะไรไหนแล้วก็อีกวันหนึ่งก็กลับมาใน Model S นะ แล้วก็ Taycan โอเคมันรู้สึกดี มันรู้สึกสปอร์ตดีมันรู้สึกแบบว่าเป็นเป็น feeling ของรถเยอรมัน เกี่ยวกับพวงมาลัยกับภายในทุกอย่างมันมันมันเก็บเสียงได้ดีกว่านะ แต่ว่าตอนผมเข้ามานั่งใน Model Model S Raven นะ ผมรู้สึกว่าในนี้มันกว้างกว่า รถมันขับนุ่มกว่า มันมันใช้ได้ง่ายกว่าจอใหญ่ดี เอ่อแต่ว่ามันเก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าเอ่อ Porsche เอ่อผมได้ยินมันมีเสียงลมอะไรนิดหน่อยนะแล้วก็เก็บเสียงจากช่วงล่างไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าผมจะเลือกนะ ผมก็คงจะ <laughs> ซื้อ Model S เพราะว่ามันราคาครึ่งครึ่งราคา แต่ว่าถึงแม้ว่าผมได้ฟรีอ่ะ ผมก็คงอยากจะเลือก Model S เหมือนกัน เพราะว่า Model S ที่ผมไม่ได้บอกนะคือที่เรา test เนี่ยนะกับ Taycan นะ โอเค Taycan มันโคตรเร็วนะเอ่อ Turbo S นะแต่ว่ามันต้องใช้ยางบัลลุ่มเลย ถ้าเราใช้ยาง เล็กกว่านี้มันก็คงจะไม่ค่อยเร็วเพราะว่ามันหนัก แต่ว่าคันนี้อ่ะเรายังใช้แค่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ แล้วก็ ถ้าเราจะวิ่งไกลนะ มันก็ยัง ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะ เพราะว่า Taycan นะมันใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลยที่ผมได้ test ดูมันใช้ไฟฟ้า แบบว่าแบบพอๆกับ บี เอ็ม ไอ เอ็กซ์ เลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยอ่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้ว คุณคิดยังไง ถ้าคุณจะเลือกนะ จะซื้อ Taycan เออไม่ไม่ไม่ถ้าคุณได้ฟรีนะครับ คุณอยากจะเลือกอะไร Taycan หรือว่า Model S Raven โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ